สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังและยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Amulet พระเครื่อง และวันนี้ช่องของเราจะพาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังไปรู้จักกับประวัติความเป็นมาอีกทั้งความเชื่อและพุทธคุณเกี่ยวกับพระปางเปิดโลก ประวัติของพระปางเปิดโลกนะครับ ได้กล่าวไว้ว่าหลังจากที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงพระธรรมเทศนาในวันอาสาฬหบูชาณนครสารวัตถี จึงได้เสด็จจำพรรษาที่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ของท้าวสักกะเทวราช เพื่อแสดงธรรมโปรดสัตว์พระมารดาที่ประทับอยู่บนสวรรค์ชั้นดุสิต พระพุทธองค์ทรงแสดงพระธรรมเทศนาแก่พระมารดา ในที่สุดแห่งเทศนา พระมารดาทรงบรรลุโสดาปัตติผล เป็นพระโสดาบัน ครั้นอยู่จำพรรษาครบ3 เดือน จึงได้ตรัสกับท้าวสักกะเทวราชว่า มีพระประสงค์จะเสด็จกลับมายังโลกมนุษย์ ท้าวสักกะเทวราชจึงได้เนรมิตบันไดทั้งสามคือ บันไดทอง บันไดแก้ว และบันไดเงิน ซึ่งตีนบันไดทั้งสามนั้นจะตั้งอยู่ที่ประตูเมืองสังกัสสนคร ส่วนหัวของบันไดจะพาดอยู่ที่เขาสิเมน พระพุทธองค์เสด็จลงทางบันไดแก้ว ซึ่งก็คือบันไดตรงกลาง เทวดาลงมาทางบันไดทองทางด้านขวา มหาพรหมลงทางบันไดเงินทางด้านซ้าย ในขณะที่เสด็จลงจากเทวโลกนั้น พระพุทธองค์ทรงทำยมกะปาฏิหาริย์อีกครั้งหนึ่ง คือ ทรงเปิดโลกทั้งสามได้แก่ เทวโลก มนุษย์โลก และยมโลก พร้อมทั้งทรงเปล่งรังสีทำให้สัตว์โลกทั้งสามมองเห็นกันและกัน เป็นที่น่าอัศจรรย์ใจยิ่งนัก และด้วยเรื่องราวนี้เองจึงเกิดพระปางเปิดโลกขึ้น โดยเฉพาะท่านใดที่มีดวงไม่ดี ชะตาชีวิตไม่ราบรื่น ธุรกิจการงานติดขัด เกิดภัยพิบัติแก่ชีวิต อยู่ในสถานที่ที่อันตราย จะทำให้ของคว่ำกลายเป็นของหงาย ทำให้โชคร้ายกลายเป็นโชคดี มีสิ่งใดปิดบังซ่อนเร้นไว้ก็จะเปิดออกมา พุทธคุณของพระปางเปิดโลกจะทำให้ท่านที่ค้าขาย ประสบความสำเร็จความเจริญรุ่งเรือง ซื้อง่ายขายคล่อง ประสบกับความสุขความเจริญความสำเร็จในชีวิต และอุดมไปด้วยโภคทรัพย์ยิ่งนักแล อีกทั้งผู้ที่ห้อยบูชาพระปางเปิดโลก จะให้พุทธคุณในเรื่องของการเปิดทางสว่าง ทำให้การดำเนินชีวิตไปสู่ความดีงาม เปิดทางแห่งการรับโชคลาภวาสนาและบารมีได้ดีเป็นอย่างยิ่งเลยทีเดียวครับ ถ้าหากว่าท่านผู้ชมท่านผู้ฟังท่านใดสนใจอยากจะสั่งซื้อบูชาพระปางเปิดโลก ร้านวรันธรของเราก็มีให้ท่านเลือกมากมายหลายรุ่นหลายสีสันหลายขนาด ซึ่งท่านนั้นสามารถที่จะคลิกเข้ามายังลิงก์ใต้คลิป เพื่ออ่านข้อมูลเพิ่มเติมและดูรูปภาพได้เลยครับ และถ้าหากว่าท่านสนใจอยากจะสั่งซื้อ ท่านนั้นสามารถที่จะเข้ามาพูดคุยกับเราโดยตรง ผ่านช่องทางที่ขึ้นอยู่ณขณะนี้เลยครับ และท่านยังสามารถที่จะสแกน QR Code เพื่อเข้าสู่เว็บไซต์หลักของร้านเราที่มีสินค้ามากมายให้ท่านได้เลือกสรรเลือกจับจองครับ ก่อนจะจากกันไปนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ และกดสั่นกระดิ่ง เพื่อไม่ให้เป็นการพลาดคลิปใหม่ๆ สาระดีๆ และสินค้าของร้านเรานะครับ